สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาบอกวิธีรับของฟรีอีกเช่นเคยนะคะ ใน map ที่ชื่อว่า Alo Sanctuary นี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นแบบนั่งสมาธิทำโยคะหรือว่าปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะสามารถรับของได้หลายอย่างมากเลยนะคะ เราจะต้องมา login แบบทุกวันทุกวันเลยนะคะ และของที่พี่จะพาไปรับวันนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม Alo เนี่ยนะคะ เป็นบรรทัดด้านบนเลยนะคะ เป็นเสื่อโยคะนะคะที่เป็นสีแบบฟ้าๆนะคะ อันที่สองก็จะเป็นเสื่อโยคะแบบสีชมพูนะคะ แล้วก็อันที่สามเป็นหมวกอโลนั่นเองนะคะ มาไปกันเลยนะคะ วิ่งตรงไปเลยนะคะ ตรงไปอันนู้นนะคะ ตรงที่เราไปนั่งสมาธินั่นเองนะคะ อันแรกที่เราจะรับนะคะก็คือ เสื่อสีฟ้านะคะ ก็ กด E นะคะให้เราเลือกด้านล่างนะคะ อันนี้นะคะ แล้วกด ค่ะ มันก็จะพาเรานั่งสมาธินั่นเองนะคะ ได้รับของแล้วนะคะทุกคน นี่นั่นก็คือเสื่อสีฟ้านั่นเองนะคะ จากที่จับเวลามันประมาณ 4 นาทีมั้ง พอเรากดดูเห็นไหมเราจะขึ้นว่าเราได้รับแล้วนะคะ อันต่อไปก็เป็นเสื่อสีชมพูนะคะ ทำแบบเดิมเลยนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็มานั่งแบบเดิมเลยนะคะ กด E แต่ครั้งนี้นะคะ ให้เราไปที่อันที่สองนะคะ อันนี้ ด้านล่างนะชั้นล่างอันที่สองนะคะ ไม่รู้ว่าน้องที่แปลภาษาไทยมันจะแปลว่าอะไรเนาะ ก็กดเลย ก็ไปนั่งสมาธิเหมือนเดิมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ก็ได้เป็นเสื้อสีชมพูแล้วนะคะ อันนี้ที่จับเวลาก็น่าจะประมาณ 2-3 นาทีเนาะ ได้เสื้อแล้วนะคะอันนี้ได้2ชิ้นแล้วนะตอนนี้ ต่อไปนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยทุกคน ไปนั่งสมาธิกันต่อนะคะ ต่อไปนะเราจะเอาเป็นหมวกสีขาวนะคะ ก็นั่งสมาธิเหมือนเดิมเลย กด E นะคะ แล้วก็ไปที่บรรทัดที่2นะคะ อันสุดท้ายเลยนะคะ กดนั่งเลย ตอนนี้เราได้หมวกแล้วนะทุกคน ก็นั่งประมาณ 3 นาทีอยู่แล้วเนาะ ไม่รู้ว่า2 หรือ 3 นาทีไม่มีนาฬิกาจับนะ ก็ได้หมวกแล้วนะคะ ก็กดที่โลนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเราได้รับหมดแล้วทั้ง 3 อันด้านบนเลยและนี่ก็คือของทั้ง 3 สิ่งที่เราได้นะคะ อันแรกที่เราได้เป็นเสื่อสีฟ้านะคะ เสื่อโยคะนะ แล้วก็อันที่2เป็นเสื่อโยคะสีชมพูนะคะ เป็นลายๆนี้ แล้วก็อันที่3ก็ได้เป็นหมวกนะคะ มียี่ห้ออโลนะคะนี่ก็คือเสื่อนะคะที่ได้มาเมื่อกี้เป็นลายสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็เสื้อลายสีชมพูอันนี้ แล้วก็หมวกสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะและนี่ก็คือของที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีเสื้อนะคะ สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ แต่พี่เอาพกสีฟ้ามาให้เราดูนะคะ แล้วก็เป็นหมวกนะคะ หมวกสีขาวนะแหมเข้ากับเสื้อเลยถ้าใครอยากได้ของฟรีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า